สวนสันติชัยปราการเป็นสวนสาธารณะริมแม่น้ำเจ้าพระยาที่สร้างขึ้นในแบบ Waterfront Park จากความได้เปรียบในด้านทำเลที่ตั้งทำให้เห็นทัศนียภาพความงดงามของคุ้งน้ำและวิวสะพานพระรามแปดที่สวยงาม สวนสันติชัยปราการสร้างขึ้นเพื่อชุมชนอย่างแท้จริง เอื้อประโยชน์ให้คนทุกกลุ่มทุกวัย โดยมีลักษณะพิเศษคือเป็นสวนสาธารณะที่เอื้ออาทรต่อผู้ด้อยโอกาส มีทางลาดสำหรับคนพิการ สามารถนั่งวีลแชร์ชมสวนได้ทั่วบริเวณ มีที่นั่งชมการแสดงกลางแจ้งบนสนามหญ้าแบบไล่ระดับคล้ายโรงละคร ตกแต่งผนังประติมากรรมภาพนูนสูง บอกเล่าเรื่องราววิถีชีวิตของผู้คนย่านบางลำพู จึงเป็นสวนสาธารณะที่มีเสน่ห์และความพิเศษอยู่ในตัว กรุงศรีรวมสืบสานความเป็นไทย